ค่ะเพื่อน นี่ผมอยาก NT ครับจะเปลี่ยนช่องชื่อช่องเป็น Animation ครับละจะเปลี่ยนต้องให้พี่เปลี่ยนให้ วันนี้จะมาสอนทำปากกาเขียนโทรศัพท์ ขั้นแรกอุปกรณ์ ถุงขนม เอลเซ่หมดแล้วคือกรรไกร เทปใส และดินสอโง่ๆขั้นแรกเอาอันนี้มา คือต้องทำให้มันมีพื้นที่ด้วยเพราะมันจะต้องใช้พับ อันนี้เอามาจากใน YouTube เพราะผมก็ไม่รู้ทำไง ประมาณนี้ แล้วก็ม้วนไปเลย ขอม้วนก่อน นี่ พอได้แบบนี้แล้วก็ดีเลย แต่ผมยังไม่ทำเลยนะ ผมจะ บอกก่อนว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วอ่ะ อย่าเลยนะคะ แต่ต้องตัดเทปอันนี้ไว้ก่อนนะ หาเทปก่อน มันถุงขนมปิว เอาเทปยาวประมาณ เห็นในรูอ่ะ เห็นไหมเฮ้ย เห็นไหม ประมาณเนี้ย น่าจะเห็นอยู่ ตัดแล้วก็ติดเอาไว้นะ ตัด มา แล้วก็อีกสองอัน อันเล็ก อันกลาง ประมาณ เล็กใจประมาณปานกลาง แต่ประมาณปานกลางหนึ่งอันแล้วอีก แล้วก็อีกอันนะ เรื่องนี้ผมติดอยู่ข้างเตียง มันอยากทำเห็นนี่เดี๋ยว ให้เห็นตอนที่เอามาติดแล้วกันนะ ได้ละ เราหาถุงขนมก่อน สวัสดี นี่ต่อ ทำกันต่อ โอเค แป๊บหนึ่งขอทำหัวม้วนอย่างนี้ก่อน โอ้ย ได้แล้ว อย่างนี้ก็เอาเทป ใส่มันมองไม่เห็น เห็นไหม ไม่เห็นหรอก ปิดเข้าไปหนึ่งอัน ตรงไหนก็ได้ให้มันติดแน่น แล้วก็เอาอีกอัน ถืออยู่ ติด เข้าไป จากนั้นก็ พับตรงนี้ ถ้ามันยาวก็ตัดออก เข้าใจ ไปนิดหน่อย นี่เอานี่เห็นตรงนี้ไหมจับ พับแล้วก็เอาเทปที่จะตัดสายอะให้สายที่ตัดยาวๆอะ ยาวอะ มันยังยาวมากเป็นกิโลเลยยาวเป็นเมตรนะ เอายาวแบบพอที่มันจะติดบนอันนี้ได้อะ ติดแบบนี้แล้วก็เอาอีกชั้น เพราะมันติดไม่ค่อยแน่น ดึงมา ขอตัดก่อน ถ้าอยากได้นี่ ไม่ให้ เพราะ สอนแล้วไม่เข้าใจไปย้อนดูได้ เข้าใจก็อย่าย้อน ก็เสร็จละ คลิปนี้อาจจะสั้น มันจะให้ดูด้วยว่ามันเขียนได้จริงหรือเปล่า ก็ลองรอดูวันนี้ไปก่อนแล้วกัน แกะออกยาก เด็ดเลยดิเหี้ย
ด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easter Egg ทั้ง 17 Easter Egg ในคลิปพระศุกร์และ Battle Royale เกมพ่อทุกสถาบัน Call of Duty มันโมบายนะครับ ก็อย่าลืมนะเข้าไปกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม ในภาพนะครับก็จะเห็นได้เลยง่ายๆนะครับ Easter Egg แรกของเรานั้นก็คือจะมีรูปของครอบครัวของคนแก่ที่นั่งวีลแชร์อยู่นะครับ ข้างหลังนั่น
อ่ะ นี่ไงได้แล้ว เห็นฟันนี้แหลมๆอ่ะมันจิ้มนิ้วผมเนี่ยแหลมๆอ่ะ ให้ตัดออกไปซะ ตัดออกให้ได้นะ ลองไปเลยสองข้าง เดี๋ยวมันจะจิ้มแล้วเจ็บ